สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะใครที่มองหารถกระบะนะคะ เป็นตัว โฟร์ wheel นะคะ ตัวนี้เลยนะคะสำหรับคันข้างหน้านะคะ เป็น Isuzu D-Max V-Cross นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ขับ สี่ นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ราคาขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลย แถมขับฟรี เก้าสิบ วันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจรีบทักมาหาบีได้เลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง มาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสน นะคะ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถสีแดงเลือดหมูนะคะ รถสภาพเดิมๆเพิ่งเข้ามากันใหม่ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ตรงหน้าตรงข้างหน้าตรงกลางนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมมีสัญลักษณ์ของ Isuzu นะคะ อยู่ประดับอยู่ตรงกลางเลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออัลลอยเดิมๆจากโรงงาน ยางดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างมือจับเป็นโครเมียม รถนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อย มีบันไดข้างให้เรียบร้อย แม็กไลเนอร์ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ เป็นรถ โฟร์ wheel ขับสี่นะคะ เป็นรถที่ลูกค้าหากันเยอะมากนะคะสำหรับตัวกระบะขับสี่นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามากันใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี รถปี สิบสอง ใครสนใจทักหาบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์คุณลูกค้ากดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอรูปรถเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย สำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ออกรถศูนย์บาทขับฟรี เก้าสิบ วัน ทักมาคุยกันก่อนได้ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ สนใจเข้าทักเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ใครที่มองหากระบะขับสี่อยู่ทักมาหาบีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ